สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ คุณไปตัดผมที่ไหนมาครับเนี่ย
โลโลตัสนี่
คือนอกใจช่างใหญ่ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ไปตัดมาอะไรบ้างไปสั่งเขาตัดอะไรบ้าง
บอกให้เขาซอยเฉยๆครับ
ให้เขาซอยเฉยๆ แต่ก็เป็นทรงใช่ไหม
ครับบอกให้เขาซอยซอยให้สั้นหน่อย
ขอซอยสั้นแล้ววันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ซอยอะไรบ้าง
ซอยข้างบนให้มันบางลงหน่อยครับ
ให้บางลงแล้วข้างๆไม่ตัดข้างหลังไม่ตัดใช่ไหม
ครับ ก็เอาออกนิดหน่อย
โอเค มาดูว่าจะตัดยังไงบ้าง ตอนนี้ผมข้างบนมันยาวไป เดี๋ยวเราจะซอยออกไปสักสักสองนิ้วพอนะ สองนิ้ว ผมด้านหน้า มันหนาไป หนาแล้วมันเป็นเป็นขอบขอบมันไม่สวย วิธีตัดให้มันพิ้วนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะสไลด์ให้ ฉีดน้ำก่อน ตัดแบบแห้งๆ ก็ไหวๆ ช่างใหญ่จะตัดให้มันเข้าทรงนี้หน่อย มันหนาหมดเลยมันเป็นขอบเป็นปีก ยกขึ้น ตัด ความยาวประมาณสักสี่นิ้วครึ่งนะ ยกขึ้นแล้วตัด ท้องเสย ข้างก็ยกเหมือนกันตัดเลย เขาเรียกว่าเราตอนนี้เรามาซอย ตัดให้มัน layer แล้วก็ให้มันนุ่มหน่อยตรงนี้มันหนาไป มันหนาไม่สวย ก็ก็อากาศประมาณ ตัดให้เหลืออยู่ประมาณ สี่นิ้ว ข้างบนนะส่วนด้านข้างให้เหลืออยู่สามนิ้ว ข้างตัด ไล่สั้นๆนะ เพื่อไม่ให้ผมมันบวมตรงนี้หัวมันบวม ข้าง ไล่ให้บวม สไลด์ ไล่ให้มันบาง มันหนา สไลด์ ตรงนี้มันหนาก็สไลด์ออก ตรงนี้ จอนมันหนาไปก็ซอยออก เก็บ ก้มลงครับเดี๋ยวไล่ให้มันบางนิดนึง ตัดหนาเกินก็ไม่สวย พอพอ ดิฟ ท้ายทอยผมจะตัดสั้นขึ้นนิดนึง มันยาวไป น้ำไปก็ไล่ออก ด้านข้างเลย ตัดไล่ออก ไล่ให้บางออก จอนมันหนาก็ ให้บางออก ลูกค้าเปข้างนี้ใช่ไหม
ครับ
สไลด์นิด เหลี่ยมๆนิดนึง จุดเถือกลึก มาดู วิธีตัดผมย้อนนะก็ถ่ายทิ้ง เอาหวีดันขึ้นถ่ายทิ้ง เอาหวีดันขึ้นถ่ายทิ้ง แล้วก็ จีบข้างลงจีบลงจีบลง บริเวณนี้ก็เกา ก็เกาหน่อย เกา จอนเนี่ย มันไม่สวยก็แต่ง มันขึ้นไม่เท่ากันเห็นไหม หน้าจอนมันจะบางหลังจอนมันหนา แล้วก็สไลด์ หลังจอนให้มัน สูงเท่ากันกับหน้าจอนแล้วก็ ตัดทิ้งแต่งให้มันจอนให้มัน เนื้อผมใกล้เคียงกันนะ แล้วก็เกา ตรงไหนมันดีดก็เกาออก ตัวนี้ไม่สวยก็เทออก แล้วก็อะไร ไม่สวยก็แต่งออกนิดนึง เกา มาดูเห็นไหมเนี่ย หน้าจอนบางหลังจอนหนาแล้วยาวด้วย เราต้องตัดจอน ตัดจอนให้มันสั้นเท่ากับหน้าจอนก่อนนะตัดขึ้นไปเลย ให้มันเท่ากันก่อนเสร็จแล้วก็ทำให้มันบาง ถ่ายหน้าจอนกลางจอนแล้วก็คว่ำหวีแล้วก็ถ่ายอะไร หลังจอน หน้าจอน กลางจอน หลังจอนพลิกหวีพลิกไปพลิกมา ตัดแค่นี้ ตรงไหนมันหนาหนาก็สไลด์ออก ซ้ายขวา ใกล้เคียงแล้วก็ ผ่านตัวนี้ หนาก็เกา มันดีดก็เกา ค่อนข้างจะตัดยากนิดนึงนะเพราะลูกค้า หัวถึกลึก ตัวนี้จะสั้น ตัวไหนมันหนาก็สไลด์ตรงนี้หนา สไลด์ให้มันบางนิดนึงพอ ตัวนี้แถม พอสวยแล้ว ด้านข้างนี้สับให้บาง สับให้บาง แล้ว ตรงนี้หนาหลังไม่หูหนาก็สับรัวขึ้นไปเลย ผมมันจะชอบหนาด้านข้างกับด้านหลังเนี่ย สับ สับ มันหนาเนี่ยตรงนี้หนา ตรงกลาง center หนาก็สับให้บาง ผมมันชี้ไปด้านขวาใช่ไหมแล้วก็แทงกรรไกรเฉียงเฉียงด้านขวานิดนึงก็สับ ถ้าตัดตรงๆมันจะแหว่งนะเห็นไหม เฉียงเฉียงนิดนึง ประมาณนี้ ไล่ให้มันบาง สับมันบาง สับ ข้างบนไม่ต้องทำบางนะ เอาไว้ปกปกจุดเถิก ตัดแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยสวยแล้ว ใส่แว็กไหม
ไม่ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ชีวิตพอเพียงแล้วเหรอครับ
ครับ
ด้านหลังเป็นไงบ้าง
เอาประมาณนี้นะครับโอเคนะ
โอเค ตรงไหนไม่สวยก็เกาตรงไหนมันดีดก็เกา ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แบ่งปันให้รุ่นน้องได้ดูด้วย ช่วยช่างใหญ่แชร์ด้วยอย่าดูเฉยๆนะ อย่างตรงนี้ขนหูมีก็ไถเลยไม่ต้องไปถามลูกค้า จะตัดตรงไหนก็ตัดไปนะ ตัดตรงไหนก็ตัดนะ บ๊ายบายลาไปก่อน วิธีไถขนหูนะครับขนหูบางคนเนี่ย หูขนหูเยอะนะครับบริเวณ หน้าใบหูใต้ใบหูเนี่ย ขนหูเยอะนะครับเราก็ไม่ถนัดใบมีดโกนใช่ไหมแนะนำให้ใช้นะครับเจ้าปัตเตอร์เลียน trimmer กันขอบตัวเล็กเนี่ย ที่มันมีความคมใบมีดถี่ๆนะครับไถขึ้นไปเนี่ย ไถขึ้นไปเนี่ยไถให้ชิดติ่งหูเลยนะ ค่อยๆไถรูดขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ค่อยๆไถ นะ เราต้องตัดให้ละเอียดนะครับ เพราะลูกค้าฝากความหวังมากับเรานะครับเราก็ คิดซะว่าศีรษะนี้เป็นเป็น เป็นหัวเราเป็นศีรษะเราแล้วเราจะทำได้ดีนะครับ แล้วเราจะทำได้สุดฝีมือนะนี่ ขนอ่อนเห็นไหมเนี่ยมองแทบไม่เห็นนะ แต่เราก็สายตาดียิ่งยิ่งสายตาสั้นเนี่ยยิ่งมองใกล้ๆยิ่งชัดนะ เนี่ยขนอ่อนเนี่ยพวกเนี่ย นะไถช่วยเขาหน่อย เราไม่ถนัดใบมีดโกนก็ไม่ต้องไปใช้ใบมีดโกน ใช้กันขอบตัวเล็กก็พอ นะเนี่ย สวยแล้ว แว็กไม่ใส่สเปรย์ไม่ชอบ มูดโฟนไม่เอาวันนี้ก็ลาขอลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย ทำไมถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่
ครับ อาจารย์ใหญ่ตัดผมไว้ใจอ่ะ
ไว้ใจยังไงอ่ะ
อาจารย์ตัดถูกใจผมไง
แล้วทำไมถึง อยากจะมาตัดกับช่างใหญ่ประจำทั้งที่ไปตัดกับร้านอื่นก็ได้ ร้านอื่นมีเยอะแยะเลย
ไม่รู้มันตัดแล้วมันมันมั่นใจเราก็ มาตัดที่เรามั่นใจสบายใจ
แล้วตัดที่อื่นไม่สบายใจไม่มั่นใจเหรอครับ
ไม่
เพราะอะไร
นานด้วย
นานด้วย
อ๋อมันมันไม่ได้ทรงใช่ไหม
ใช่
ตัดกับช่างใหญ่รู้ว่าตัดไปว่ากี่นาทีรู้ไหมเมื่อกี้
ใช่ เมื่อกี้ฟังหกนาทีป่ะห้าหกนาที
ประมาณสิบสี่นาที
ครับ
ไม่เกินสิบสี่นาที
ถาตัดกับคนอื่นนานแล้วเขาก็บอกชอบบอกว่าผมตัดยาก
เร็วไห้ม
มีแต่คนใช่
ใช่ผมคุณคุณตัดยาก
ไปไหนก็มีแต่คนบอกตัดยากตัดยาก
ตัดยากนะไม่ใช่ว่าตัดง่ายนะตัดยาก
อืม
เพราะว่าอันดับแรกคืออะไรหัวเถิกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหัวเถิก
อืม
จุดเถิกลึกนะ ลึกไม่ใช่ลึกธรรมดาลึกทั้งซ้ายและขวาเนี่ย twin cam เถิกเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเถิก เถิกคู่เลยลึกๆตรงนี้ก็จะสั้นนะ แล้วก็ด้านข้างอะชอบอะไรชอบบวมไงมันชอบหนาชอบบวมนะครับช่างใหม่ก็ไม่รู้จะไล่ยังไงในช่างใหญ่ก็ ไล่ด้วย over scissor cut ตัดกรรไกรฉลับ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 ให้มันบางเสร็จแล้วก็ฟันปลาไล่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 นะลากไซก็ มันอะไรมันมันมาทีแรกมันหนานะครับ ช่างมือใหม่ก็ไม่กล้าตัดออกนะครับช่างใหญ่ก็สับจัดแบบไม่ประหยัดผมเลยชั่ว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 เลย นะครับ ตัดที่โลตัสราคากี่บาท
ร้อยจำร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทแล้วมันต่างกับสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งยังไงมั่ง ต่างกับช่างใหญ่ยังไงมั่งเอา
มันก็มันก็ต่างกันเยอะนะมันรู้สึกมันรู้สึกได้เลยอ่ะมันใช่
ต่างยังไง รู้สึกได้เลย
ก็หนึ่งคือมันมันรู้สึกว่าเออเรามั่นใจด้วย
เหรอ
แล้วก็ มัน มันไม่ค่อยเก่งอ่ะเรามาตัดเนี่ยแล้วหรือใช่หรือเรามาบ่อย
สบายสบาย คือนั่งนั่งนั่งเสร็จแล้วก็พอพอ พอเลยสิบสี่นาทีไปมันก็จะได้อารมณ์เดิมใช่ไหม
ใช่เราไม่ต้องแบบมันลุ้นเอ้ยมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
เหรอไปตัดที่อื่นมันลุ้นใช่ไหม
ใช่
ลุ้นเหมือนซื้อหวยหรือว่าไง
ใช่มันก็ลุ้นๆบางทีเราก็เอ้ยพอเห็นท่าไม่ดีเราก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างบนไว้ก่อน
เหรอต้อง เดี๋ยวเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งตัด
ใช่ใช่ ก็บอกให้เขาไว้ยาวๆหน่อย
อย่าบอกนะว่าคุณไปเบรกไว้ข้างหน้าเนี่ยก็เลยว่าไม่ไม่กล้าตัดมันเนี่ย
ใช่ใช่
เห็นมันเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นเป็นหนาเป็นทึบเป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
ผมอะบอกให้เขาไว้ยาวๆหน่อย
เพราะ กลัว
ใช่
กลัวแล้วให้คุณแล้วคุณให้เขาตัดตรงไหนมั่งอ่ะ
ให้เขาให้เขาซอยให้มันบางตัวนั้นมันรีบไง
ที่ เหรอ
ใช่
ทั้งรีบทั้งกลัวด้วย
ใช่จะโทรมาถามก่อน
อืม
แฟนก็ไม่ได้แวะมาอีกมันเย็นละ
ทำเอาคุณมีแฟนแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่มีแล้ว
มีแล้วได้ข่าวว่าไปออกกำลังกายมาออกกำลังกายยังไงบ้างออกเพื่ออะไร
เดินนะเดิน ให้ฟื้นกล้ามเนื้อหัวใจ
เหรอ
ให้มันแข็งแรง
หัวใจคุณอะไรหัวใจคุณ ไม่แข็งแรงหรือว่าไง
ใช่มันกล้ามเนื้อหัวใจตีบนะไอ้เส้นเส้นเลือดหัวใจตีบแล้วกล้ามเนื้อหัวใจตาย
อ๋อ โอ้โหแล้วทีนี้คุณแก้ปัญหายังไง
แล้วก็ ลด แล้วก็เลิกทุกอย่างเลยเหล้าบุหรี่ ของทอดของมันของหวานเลิกหมด
อืม ครับ
แล้วก็มา
เดี๋ยวแล้วผู้หญิงเลิกไหม
ผู้หญิงก็ตอนตอนนี้เลิกอยู่
อ๋อเลิกอยู่
ใช่ตอนนี้เลิกอยู่
เลิกอยู่มีเมียคนเดียว
ใช่ใช่
อ๋อครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นลูกค้าช่างใหญ่อีกร้อยปีนะ
นะ
แล้วตัดกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
โหนานนะน่าจะเป็นเกือบสิบแล้วมั้ง
<laughs>
ใช่ใช่ไหมนานนานมากแล้ว
ตั้งแต่ยังโสดใช่ไหมจนโสดมีเมีย
ใช่
แล้วก็มีป่วย
นะ
นี่ก็ ทีแรกก็บอกว่า เกือบตายใช่ไหม
ใช่
เลือดเส้นเลือดหัวใจตีบ โอ้โหก็ไปฟื้นขึ้นมาได้นะครับก็ดูแลตัวเองแล้วก็เดินวันละกี่รอบนะเดินวันละกี่โล
วันละชั่วโมงหนึ่งห้ากิโลได้
อืมโอ้โหเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง
ประมาณ ใช่
แล้วมันดีขึ้นไหม
มันก็ดีขึ้นตอนแรกมันเหนื่อยหอบหายใจไม่ทันนะเดี๋ยวนี้ก็เดินได้เฉยๆแล้ว
อ๋อ สบายสบายแล้วกลับมาปกติแล้ว
ครับ ครับ
ถือว่าโชคดีนะ ก็ทำบุญเยอะๆนะบุญก็จะส่งผลให้คุณ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ติดตามไปทุกภพทุกชาตินะวันนี้ขอขอบคุณคุณอะไรนะ
รักครับรัก
คุณ คุณรัฐ
ครับ
คุณรัฐขอให้สุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็ อยู่ใช้ชีวิตไปอีกนานๆนะครับเพราะว่าอย่าเพิ่งตายก่อนช่างใหญ่นะเราอายุเท่าไหร่
สามสิบเจ็ดครับ
อ่านี่สี่สิบแปดช่างใหญ่ต้องตายก่อนคุณนะไม่ใช่คุณตายก่อนช่างใหญ่นะโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับฝากไว้กดแชร์ด้วยบ๊ายบายสู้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 
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้านั้นปาดุเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้านั้นปาดุเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็น YouTube